ฟีนิพรีเมียมคาฟีนินเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เลือกตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับเธอแล้วเธอแล้วห้ามด่าฉันนะวันนี้
ไม่ไม่ไม่
keep character เลย
โอ๊ย keep
อ๋อ character ต้องด่า
ด่าเลยนะ keep character อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาแล้วเอาเป็นตัวเองดีกว่าเป็นตัวเองก็จะดีที่สุดคุณโมเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้ character
อ๋อ ก็ เล่นเป็นตรีประดับเป็นพี่สาวของพระพลาค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็จะทะเลาะกับน้องค่อนข้างบ่อยไปวีนน้องที่ทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็สุดท้ายขอเงินน้องตลอดเวลาเป็นคนจมไม่ลงเป็นคนไม่มีก็ต้องมีอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพานพี่น้องน้องชายก็แบบทะเลาะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ อทุกคนเลย
เป็นปัญหาของบ้าน
ครับคือครอบครัวของนางเอกอะมีปัญหาทุกคนเลยเนาะ
สิ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าใครไม่มี
นางเอกก็ นางเอกสู้ชีวิตนี่คอยด่าน้องอันนี้ก็คือดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ และนี่หาเงินมาใช้หนี้
หา ใช้หนี้
ใช่ ให้พี่
คือมันมีความซับซ้อนกันมันเป็นปมของนางเอกด้วยเนาะทำให้นางต้องไฟต้องสู้แล้ววันนี้ทำไมไม่เอาสามีมาคุณบอยโชคชัยอ่ะ
ค่ะ
อยากเจอส่วนตัว
น่าจะขายสบู่อยู่มั้งครับ
ขายข้อมูลอยู่ในตับตับหรอเฮ้ยแกไม่ต้องพูด
เรื่องสามีอยากให้ลุ้นในละคร
จ้าคุณแม่ ต่อไปเลยครับน้ำฝน ปริตาครับ
ค่ะฝนก็รับบทเป็นพิสาค่ะก็คือเป็นคู่หมั่นของพี่พีมก็คือพระเอกค่ะ
ครับ ครับ
ก็อย่างในเรื่องก็เป็น two in one เหมือนกันค่ะเพราะว่า part แรกเนี่ยฝนค่อนข้างที่จะแบบเป็นเด็กน่ารักสดใสแต่เมื่อมีพลับพลาเข้ามาในชีวิตนะคะทุกอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะ
นะ
ใช่
ก็คือจะเป็นแบบพลิก character เธอไปเลยถูกต้องไหมเป็นคน
ใช่ค่ะมันจะค่อยๆไต่ระดับความเกลียด
ความสถานการณ์
ตอนแรกเขาเป็นเพื่อนคนแรกของเราด้วยนะ
เป็นเพื่อนที่สนิทกัน
ใช่ตอนแรกมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้แบบ
ครับ
มันเปลี่ยนไปความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป
เฮ้ยฟังไปฟังมาคือทุกคนรุมเกลียดนางเอกหมดเลยนะฮะละครเรื่องนี้
หนูไม่เหลือใครค่ะเรื่องนี้
ไม่เหลือใครเลยหรอ
ใช่
ยูโรเขาเหลือใครหรือเปล่า
เหลือเขาสองคนนี้ที่อยู่กับเรา
อ๋อเหรอ ที่คอย support และช่วยเหลือ
ทุกอย่าง
อ่ะ ถ้าพูดถึงคนที่ดื้อที่สุดในละครเรื่องนี้นะฮะทุกคน
เป็นใครไปไม่ได้น้องชาย
คนซ้ายคือของทุกคนเลยฮะ
ครับ
เรานั่นแหละ
ก็ชื่อไบร์ทนะครับผมรับบทเป็นตองครับผมเป็นน้องชายของพี่พลับพลาสุดสวย ก็จริงๆไม่มีอะไรครับผมก็คือพี่สาวไม่ค่อยรักเรานั่นแหละ
โอ้ย
ดูไม่ออกเลย
ไม่รักก็แย่แล้ว
ทั้งสองคนเลยดูไม่ออกเลยเราก็เลยน้อยใจตัวเองไง แบบ พี่สาวก็ไม่รักอันนี้ก็ไม่เข้าใจทำอะไรก็ไม่เข้าใจเราก็เลยเป็นตัวปัญหาให้กับพี่สาวครับผมก็เป็นอีกหนึ่งปมของพี่สาวที่จะต้องแก้ไขปมนี้นะ
แก
แต่คุณเป็นใครคุณอย่ามายุ่งกับพี่สาวผมนะ
นี่เฮ้ยแต่เขายืนใกล้กันนะวันนี้คุณไบร์ทยังไงอะ
อนุญาตแล้วเราอนุญาตแล้ว
อ๋อโอเคเฮ้ยเราไปโคราชเหมือนกันนะเนี่ย นะถ้าคุณอยากรู้ว่าเด็กมีปัญหาเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูไว้ในละครเรื่องนี้ได้เลย
ครับแล้วก็ดูตัวจริงก็ได้ครับมีปัญหาเหมือนกัน
ดูเรื่องเฮ้ยเรื่องนี้รวมคน big team มาเยอะมากคุณยูโร การทำงานละครเรื่องนี้เป็นยังไงดีฮะ
สนุกสนานครับก็ประทับใจก็ระยะเวลาก็คือค่อนข้างนานครับเพราะว่าระหว่างถ่ายทำเนี่ยผมได้ลาไปอุปสมบทนะฮะทำให้ผมได้โกนหัวนะฮะ
ครับ โกนเลยพอเจอละครเรื่องนี้ปุ๊บ
ครับถ่ายได้ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
สาธุ
ครับไปบวชเป็นพระครับแล้วค่อยกลับมาถ่ายใหม่ฮะ
คุณ cover พุ่มกับฮะ
ใช่ครับไม่ใช่ เฮ้ยคุณอย่ามา
รุนแรงนะรุนแรงนะ
ไม่ใช่
ไม่พี่แซมจะบอกว่ามันรักมันหัวพอดี ตับนี้
ครับก็ระยะเวลาค่อนข้างนานครับก็มีความผูกพันค่อนข้างเยอะมากมายสูงเลยทีเดียวฮะก็สนุกสนานสำหรับเรื่องนี้ก็
เออครับ ครับ
อยากฝากแฟนๆให้ติดตามครับผมครับ
นะฮะคุณบอยมีนาเป็นยังไงบ้างสำหรับการทำงานละครเรื่องนี้ครับ
น้องๆน่ารักทุกคน
คุณมีคิดนะฮะ
<laughs> ไม่คิด
เอาไม่คิดเลยโอเค
น้องๆน่ารักทุกคน
ครับ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอาจริง
โดยเฉพาะใครครับ
ยูโรอาลูก
ขอบคุณครับ
คือ
ถามขนาดนี้
ปกติโมทำงานช่อง7มาเนาะยอมรับเลยว่ายังไม่เคยร่วมงานกับน้องๆเลยสักคนเดียว20
40 ปี อ๋อ20อ๋อขอโทษค่ะคุณโม20เนาะโอเค
15อะไร15 ปีอะ
ครับ
ก็ อยู่มาก็จริงๆยอมรับว่า ก็ไม่เคยร่วมงานกับมุกดายูโรอะไรเงี้ยโมไม่เคยร่วมงานเลยพอมาร่วมงานก็รู้สึกว่า เด็กๆอะน่ารักเด็กถ้าเป็นพี่แชมป์เนี่ยพี่แชมป์เราเคยกำกับไปแล้วเรื่องเงาบุญใช่ไหมเราก็จะรู้อยู่แล้วแนวทางของพี่แชมป์เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กับน้องอย่างเงี้ยพอเราได้โจทย์มาเป็นพี่สาวของมุกดาอย่างเงี้ย
ของกะทิ ครับ
เอาแล้วฉันจะศึกษาน้องยังไงดีเนี่ยไปถึงก็คือคุยกันเลยแล้วเวลาเราทะเลาะกันหรืออะไรกันก็คือปล่อยโฟลว์เป็นธรรมชาติเอาธรรมชาติไปก่อนให้มันแบบดูไม่ละครจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้กับน้องกับอะไรอย่างเงี้ยอย่างกับยูโรเนี่ยจะมีบทบาทในเรื่องของ
ครับ
ตีประดับเนี่ย ขายน้องให้กับผู้ชายคือ
อ๋อโอเคอุ้ยคุณไปเลเวลนั้นเลยนะ
อะไรอย่างนั้นจัดฉากอะไรวุ่นวายไปหมดเพื่อให้เขาแบบว่าได้กันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีกับยูโร
ขอบคุณครับ
นี่มันความในใจเนาะ กะเก็บมาตลอดเลย
มันเป็นเนื้อเรื่อง
เอาเดี๋ยว พูดไปพูดมาไม่รู้ว่าในละครหรือเรื่องจริงวะเนี่ยอ๋อในละครในละคร
ใช่ใช่อะไรอย่างงี้ค่ะก็สนุกค่ะ
ในละครนะ
พี่เบนฝากถามว่าทำไมไม่ฝากให้พี่เบนบ้าง
ค่ะ
เอาไม่อยู่นะโถสงสารพี่ชาย
ในเรื่องไม่ค่อยได้เจอกับฝั่งนู้นสักเท่าไหร่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ค่อยได้เจอ โอ้โหเสียดายเสียดายพี่แชมป์ครับแต่ละคนดูดื้อมากพี่แชมป์เอาอยู่ใช่ไหมฮะ น้องๆแต่ละคนในละครเรื่องนี้
เอาอยู่เขาเอาอยู่ได้อยู่แล้วเรามีวิธี
เรามีวิธีเหรอ ใครดื้อสุดพี่ขอเลยหนึ่งรายชื่อ
มุกดาครับ
โอ้โห
หนูเหรอ พี่แชมป์
เราคุยกันจำได้ไหมเราคุยกันถึงตี 4แล้วตอนเช้าพี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้
ขอบคุณพี่มากหนูอุตส่าห์นั่งสาธยายตั้งแต่ตี 1ถึงตี 4ตื่นมาพี่ลืมหมดเลย
ใช่แต่น้องเล่าตอนจบด้วยนะว่าละครเรื่องนี้มันต้องจบแบบนี้นะพี่ใครแบบของนางเอกต้องเป็นแบบนี้อย่างนี้ได้ เดี๋ยวพี่โทรหาคนเขียนบทเดี๋ยวนี้เลย
แล้วพรุ่งนี้ตื่นมา
ลืม
ลืมทุกอย่าง
ลืมทุกอย่าง
เราคุยกันด้วยเหรอมุกดา
โอ้โหบันโถนี่เบื้องหลังสนุกขนาดนี้ confirm ว่าเบื้องหน้าสนุกแน่นะฮะดูได้ผ่านทางช่อง 7 HD ของเรารวมถึงย้อนหลังที่แอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ iq.com นะฮะ part นี้เดี๋ยวให้ยูโรกับมุกดาเป็นตัวแทนนะครับฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะก็อยากฝากแฟนๆทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ละครไฟน้ำค้างก็วันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจทำผลงานนี้ออกมามากๆ
ครับ
อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไฟน้ำค้างค่ะ
ครับผมครับมุกดาพูดไปหมดแล้วครับขอบคุณครับทุกวันจันทร์อังคารนะฮะเวลา
สอง
4 ทุ่มมันจบแล้ว4 ทุ่มจบแล้วนะฮะ 2 ทุ่ม 40เริ่มออนนะฮะผมแล้วก็ไอฉีอีนะครับผมครับฝากด้วยครับหรือว่าติดตามย้อนหลังนะครับ www.iq.com ครับผม
แจ๋วมากขอบคุณครับทีมนักแสดงและผู้กำกับครับไฟน้ำค้างเดี๋ยวพันนี้ให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับถ่ายภาพนิ่งกันก่อนเลยครับผมโอเค นะฮะ รอดูพร้อมกันได้เลยนะครับคืนนี้ตอนแรกนะครับสำหรับไฟน้ำค้างนะครับเก็บไมค์ไหมเอ่ยทีมงานเก็บไมค์ โอเค เดี๋ยวน้องๆจะได้ถ่ายรูปกันแบบสวยหล่อแบบเต็มที่นะครับพี่ๆภาพนิ่งรอได้เลยนะฮะ อย่าลืมครับ Game of Love ครับไฟน้ำค้างนะฮะทุกวันจันทร์และอังคาร 2:40 น.ทางช่อง 7 HD และครั้งแรกเลยครับผมกับการร่วมมือกันนะครับสามารถชมละครย้อนหลังเรื่องนี้ได้ครับผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ iq.com นะฮะ เปิดมาเลยนี่เรื่องแรกและอยากจะบอกว่าแฟนคลับของคุณยูโรกับมุกดาที่ประเทศจีนคือเยอะมากๆนะฮะครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับผมที่จะได้ดูละคร
ก็ออนไลน์ก้าวเข้าสู่แบบโลกที่กว้างขึ้นไปด้วยกันครับผมแล้วก็ครั้งนี้ครับสำหรับสมาชิกที่เป็น VIP อาจจะหน้าใหม่หน่อยสำหรับการจับมือร่วมกันนะครับผมก็สามารถรับชมคอนเทนต์ได้ย้อนหลังได้ทันทีนะครับผมที่แรกตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมวันนี้นะครับเป็นต้นไปดูสดทางทีวีช่อง 7 HD แล้วก็สามารถดูออนไลน์ย้อนหลังได้ทางiQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับผม
แจ๋วมากเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ นี่คือเป็นครั้งแรกจริงๆเนาะนะครับเรียกได้ว่าเป็นแบบประสบการณ์ใหม่เลยนะฮะของแฟนๆช่อง 7 HD ด้วยเดี๋ยวให้คุณอาสุอยู่ก่อนครับผมลำดับต่อไปนะครับขอได้เชิญคุณนาถนภังจงสมจิตครับกรรมการรองกรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันครับ